เมื่อวัยเด็ก หลายคนอาจมีความฝัน ที่อยากจะเป็นนู่น อยากเป็นนี่ ไม่ว่าจะเป็นหมอ พยาบาล นักบินอวกาศ หรือตำรวจ เหมือนผมในตอนเด็ก ที่อยากจะเป็นตำรวจ เหมือนพ่อของผม แต่ในปัจจุบัน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม คนในสังคมถึงมองตำรวจในแง่ที่เปลี่ยนไปกับที่ผมคิดในตอนเด็ก คนกลับมองตำรวจในแง่ลบ เหมือนคลิปที่ผมกำลังดูอยู่ในตอนนี้ ทำให้ความคิดของผมได้เปลี่ยนไป มันเกิดคำถามขึ้นในใจของผม ว่าเพราะอะไร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองตาเปล่าครับ ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอาชีพในฝันต่างๆ ที่คุณอาจอยากจะเป็นในตอนเด็กๆ โดยเจ้าของอาชีพจะมาเสนอเรื่องราวต่างๆ ในแง่มุมหนึ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ หรือชีวิตการทำงานของอาชีพเหล่านั้น โดยผมทิติศิริเดชรับหน้าที่พาท่านผู้ชมไปสืบเสาะสอบถาม ค้นหาว่าอาชีพต่างๆ เหล่านั้น เป็นอย่างที่ตาเปล่าเห็นกันไหมสำหรับวันนี้เราจะไปสืบเสาะกันในอาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับ ผู้ที่ดูแลความปลอดภัยภายในบ้านเมือง นั่นก็คือตำรวจนั่นเอง ส่วนตอนนี้เราไปรับชมกันก่อนว่าตำรวจในสายตาของประชาชนเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ
ที่ดีนะพอประชาชนแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ยบางคนนะก็รีบมาไม่ว่าเอ๊
ก็ในสายตาของพี่นะคะตำรวจไทยส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือเราเป็นประชาชนสามารถติดต่อตำรวจได้แต่ข้อเสียก็มีอยู่บ้าง
สำหรับผมอะครับก็คือคิดว่าตำรวจไทยเนี่ยยังไม่ค่อยรักษากฎหมายเองสักเท่าไหร่ครับเพราะบางทีเหมือนแบบผมเห็นเงี้ยขี่รถย้อนศรกลางถนนเนี่ยผมเห็นบ่อยมาก
น่าจะได้นะถ้าไม่หิวเงินมากเกินไป
อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตำรวจที่ดีก็มีอยู่มาก
ตำรวจอยู่ตรงไหนน่าจะให้ประชาชนอุ่นใจหน่อยไม่ได้คอยแต่ยัดเยียด
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจที่ดีก็ยินก็คือขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คุณเนี่ยช่วยทำตัวเองให้ถูกกฎหมายด้วยครับ
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของประชาชนส่วนหนึ่งที่มองตำรวจในแง่มุมของประชาชน เรามาดูกันว่าในแง่มุมของตำรวจเป็นอย่างไร
สวัสดีครับ ผมนายดาบธนบัตร ฟักประภัย ตำแหน่งผบ.หมู่งานจราจรสน.บางกอกน้อยครับ หน้าที่ของผมมีอยู่2ด้านครับ ด้านแรกคืออำนวยการจราจรให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ได้ใช้รถใช้ถนน โดยความสะดวกและรวดเร็ว อีกด้านหนึ่งคือกวดขันวินัยจราจรหรือเรียกง่ายๆก็คือการจับกุมผู้กระทำผิดงานเกี่ยวกับการจราจร หน่วยงานที่ตรวจสอบจริงๆมันก็คือมีจเรตำรวจแต่เป็นการมอบนโยบายมาแล้วก็คอยติดตามว่าเราได้ดำเนินการตามนโยบายบรรลุเป้าหมายหรือเปล่า แต่ถ้าการตรวจสอบจริงๆก็คือชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนนหรือประชาชนเนี่ยแหละ การตรวจสอบก็ทำง่ายๆคือการร้องเรียนมาที่สถานีหรือโทรศัพท์มาที่สถานีมาร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมตำรวจที่ไม่ดีแล้วก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆของสถานีแต่ละสถานีอยู่ทั่วไป ตอนเด็กๆบ้านผมอยู่ใกล้กับบ้าน ของตำรวจแล้วเราได้เห็น การทำงานของเขาได้เห็นชีวิตประจำวันเขาแล้วเราชอบก็ศรัทธาก็เลยมาทางนี้ มันไม่สิ่งที่เราคิดไว้ว่าเป็นตำรวจเราจะต้องเป็นแบบนั้นเรามองเหมือนว่าเป็นพระเอกเหมือนในหนังแต่จริงๆไม่ใช่ เพราะเป็นอาชีพที่มีปัญหาเยอะและการถูกมุมมองในแง่ลบเยอะมาก แต่ก็คิดว่าเป็นอาชีพที่ มีศักดิ์ศรี มองตำรวจในแง่ลบผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า คนเรา ในสังคมอ่ะทุกองค์กรอ่ะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีรวมอยู่ คนที่ทำไม่ดีก็ทำไม่ดีอยู่เรื่อยๆ แต่ก็เชื่อว่าคนดีอ่ะมากกว่าคนไม่ดีสังคมเราถึงอยู่ได้คิดว่าเป็นมุมมองด้านหนึ่งก็คงไม่ทั้งหมดของสังคม ในแง่ดีเนี่ยคนที่มองตำรวจที่ทำดีหรือมี มุมมองที่ดีเนี่ยคนที่ว่าไม่ติดหูติดตาคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าที่ แล้วคนที่มองก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยเสียภาษี แล้วตำรวจที่ทำก็คือทำตามหน้าที่จริงๆตำรวจก็เสียภาษีเหมือนกัน เสียภาษีเหมือนประชาชนทั่วไป เอาที่เห็นกันชัดๆอันดับแรก โครงการพระราชดำริจราจรโครงการพระราชดำริคือชุดนี้จะใช้เป็นหมวกสีน้ำเงินหมวกสีขาวแล้วแถบสีน้ำเงิน ที่เราจะเห็นว่าคนคลอด ลูกในรถตามถนนเนี่ยจราจรพวกนี้แหละจะเป็นคนทำคลอดทั้งเป็นผู้ชาย อันนี้เป็นโครงการของในหลวง แล้วส่วนด้านอื่นก็เกี่ยวกับอาชญากรรม อาชญากรรมเช่น ช่วงนี้เราจับยาบ้ายาเสพติดเยอะเนี่ยส่วนมากตำรวจทำทั้งนั้นแต่คนก็ไม่ได้สนใจว่ามากหรือน้อยเท่านั้นเอง ในแง่ของยาเสพติดซึ่งตอนนี้ปัญหาประเทศเรามีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดเยอะตำรวจเนี่ย ได้ทำการจับกุมเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยได้เยอะมากแล้วก็ เราออกมาแถลงข่าวอยู่ประจำแต่ที่คนไม่ค่อยได้จะสนใจอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่า เขาต้องการเขาไม่รู้ว่าสถิติมันมากน้อยแค่ไหนรู้ว่ามีแค่นั้นเองแต่จริงๆเราทำงานกันเหนื่อย ผมอยากให้ประชาชนหรือว่า คนทั่วไปเนี่ยได้มองตำรวจโดยใช้มีหัวใจมีความเป็นกลาง เพราะในสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกัน ในส่วนที่ดีผมอยากจะให้สังคมช่วยออกมายกย่องเพื่อเขาตำรวจจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำงานต่อไปส่วนคนที่ไม่ดี เราก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตา เมื่อเห็นอะไรไม่ดีมาบอกร้องเรียนกันขึ้นมาเพื่อเราจะได้คัดคนที่ไม่ดีออกไป เมื่อมีความเป็นกลางกันขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมจะอยู่ได้และคนดียังมีกำลังใจที่จะทำงานอยู่ต่อไป
เห็นตำรวจทำงานรู้สึกยังไงครับ รู้สึกว่าตำรวจเหนื่อย แล้วอยากเป็นตำรวจบ้างไหมฮะ
ยามผจญ
อยากเป็นโตขึ้นอยากเป็นตำรวจ
ใครจะเคียงข้างเรา มีเพียงเธอนั้นเข้าเสี่ยงภัยอาถรรพ์ ครั้นเธอช่วยพ้นภัยฉันมั่นใจนักฟ้าคงบันดาลมอบหมายหน้าที่การงานตำรวจหาญกล้า บางคราวเวลาค่ำคืน เธอยังต้องตื่นมา ออกไปเผชิญหน้ากันกับคนปองร้าย แม้จะน่าพรั่นพรึงถึงต้องฝ่าฟันแสนอันตรายแต่สังคมคงวุ่นวายหากไม่มีเธอป้องกันด้วยเธอพร้อมพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรว กล้าหาญ ยอมจะเจ็บร่างกายเพื่อเข้าไปช่วยเด็กน้อย
เห็นตำรวจทำงานรู้สึกยังไงบ้างครับ เห็นแล้วก็ดีอะครับครับขอบคุณมากครับข้ามเลยครับขอบคุณครับ
หน้าที่การงานต้องจากคนรักเพื่อนพ้องไปไกล ถ้าชีวาวางวายฝากครอบครัวไว้ให้ฟ้าคุ้มครองด้วยเธอพร้อมพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ ความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มี ซึ่งผู้หนึ่งจะมอบชีวิตเพื่อช่วยผู้คน เพื่อพิทักษ์รักษาปวงชน และรับใช้องค์ประมุขของไทยชั่วฟ้า เธอพร้อมพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหนไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องของไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ
สงสารเขาค่ะเพราะเขาทำงานหนักมากเขาไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน
สงสาร อ๋อ
สวัสดีครับ มีโอกาสให้รับใช้เชิญได้เลยนะครับ
และนี่ก็คงจะเป็นหนึ่งเสียงของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่มาพูดสะท้อนถึงการทำงานของตำรวจที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ผมหวังว่าท่านผู้ชมคงรับรู้และเข้าใจตำรวจมากขึ้น สวัสดีครับ บางครั้งคนเราควรจะมองในแง่ดีหรือในแง่ของการทำงาน เพราะในสังคมก็มีทั้งดีแล้วคนไม่ดีปะปนกัน แต่ผมยังเชื่อนะว่าคนดีก็คงมีมากกว่าคนเลว ผมก็ขอที่จะเป็นหนึ่งเสียงเล็กๆที่เป็นกำลังใจให้กับตำรวจ และขอขอบคุณที่ทำให้ศรัทธาในวัยเด็กของผมไม่เปลี่ยนไป